ครับ แล้วขอพูดตามเสียงต่อนะฮะ หลังจากนั้นได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เคยได้ยินเสียงเนี่ย คุยกับทางนายนิยมดำแดงครับ เคยได้ยินเสียงคุยกับนายนิยมดำแดงนะ ผมขอพูดตามเสียง ส่วนใครจะแปลงเสียง จะใส่เสียง ให้มีการเข้าใจผิดกันนั้นผมไม่รู้ แต่ผมขอพูดตามเสียงที่ได้ยินนะ คนบอกเรื่องคลื่นเสียงเป็นใครผมไม่รู้ครับ แต่เขาบอกผมเรื่องเสียงนะ เรื่องเสียง เรื่องการที่ผมได้ยิน และเคยได้ยินเสียงคุยกับนายนิยมดำแดงนะ เคยได้ยินเสียงคนที่บอกผมเรื่องคลื่นเสียงเนี่ย สั่งคนของ สั่งเสียงครับ สั่งเสียงเนี่ย พวกนั้นเนี่ยได้ยินเสียงคุยกันกับพระองค์หญิงครับ ได้มีการสั่งคนทางพระองค์หญิงเนี่ยหาข้อมูลนายแพทย์อภิชน จิตเสวกนะ ซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าผมเนี่ยนะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วนะ ว่าให้คนของพระองค์หญิงเนี่ยทำการหาข้อมูลของนายแพทย์อภิชน จิตเสวกนะ ก่อนจะทำการใส่ข้อมูลปั่นผมต่างๆนะ เหมือนการปั่นเอาข้อมูลนายแพทย์อภิชน จิตเสวก การฉีดยาเสพติดนะ แต่ผมไม่ได้เล่นยานะ การฉีดยาเสพติดของนายแพทย์อภิชน จิตเสวก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วนะฮะ ซึ่งเป็นอดีตแฟนเก่าผม ตอนนี้ได้เลิกรากันมานานแล้วนะฮะ ได้เลิกกันมานานหลายปีแล้วนะฮะ นายแพทย์อภิชน จิตเสวก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้วนะฮะ จังหวัดปทุมธานีนะฮะ เหมือนการปั่นหาข้อมูลนะฮะ มีการจ้างคนของพระองค์หญิงเนี่ยในการปั่นหาข้อมูลนายแพทย์อภิชน จิตเสวก โดยการหาและเอามาปั่นผม ก่อนจะทำการดึงนายแพทย์อภิชน จิตเสวกเนี่ยมาดูผมช่องทางใดช่องทางหนึ่ง หรือมีการเปลี่ยนตำรวจครับ หรือมีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนที่ สภ.ลาดหลุมแก้ว และเอาคนของตัวเองเข้าไปที่ สภ.ลาดหลุมแก้ว หลังจากนั้นก็จะทำการเชิญตัวนายแพทย์อภิชน จิตเสวกเนี่ยว่าไปซื้อยามาจากไหน เวลาไปซื้อยาเสพติดใช้เข็มในการฉีดเข้าเส้นเลือดเนี่ยใช้ครั้งละกี่เข็ม แล้วนัดเด็กมีเพศสัมพันธ์ในการถ่ายคลิปตามโรงแรมต่างๆ เล่นยาเสพติดไปเอายามาจากไหน ครั้งละ 5 ถึง 10 G ไปสั่งยาเสพติดมาจากไหน ในการสั่งยาเสพติดของนายแพทย์อภิชน จิตเสวกนะฮะ ซึ่งก็มีการปั่นเอาข้อมูลต่างๆ แล้วก็มีการปั่นเอาข้อมูลนายแพทย์ มีการปั่นเอาข้อมูลคนที่โทรหารองมณฑลทหารบกที่ 26 วันที่ผมนั้นเข้าไปร้องเรียนกับ ผบ.มทบ 26 และผมจะเล่าให้ฟังเป็นอีกรอบหนึ่ง